สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากันคลิปนี้มาดูผัดกะหล่ำปีใส่หมูแดดเดียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูเลยค่ะแซ่บๆเลยค่ะผัดกะหล่ำปีมาจากสวนป้าดอกร่ำกับป้าทองจันทร์ค่ะ มาดูได้เลยค่ะ ช่องคมพันตุลากันค่ะ หมูแดดเดียวนะคะ ใครไม่มีหมูแดดเดียวก็ใส่หมูเนื้อแดง ใส่หมูสามชั้นก็ได้นะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้สุกนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ จะได้ยินเสียงโป้งเลงโป้งเลง พี่สาวภูมิพันธ์ล้างจานค่ะ นี่ค่ะผัดให้สุกนะคะ ทำงานคู่ขนานกันไปค่ะพี่น้องเวลาเร่งด่วนงานหลายงานบ้านก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอาใส่กะหล่ำลงไป ใส่กะหล่ำลงไปเลยค่ะผัดกะหล่ำแซ่บๆค่ะพี่น้อง กะหล่ำผัดน้ำปลาค่ะวันนี้ค่ะ จะใส่น้ำปลาให้หอมๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อกับผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลาใส่ หมูแดดเดียว ใส่กระเทียมเจียวค่ะพี่น้อง กะหล่ำปีก็สดๆจากสวนค่ะ สดๆเลยค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวผัด กะหล่ำให้สลดก่อนนะคะนี่ค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะคุมพันว่าจะไป ซื้อกระทะใหม่ กระทะคุมพันใบเล็กเกินไป ผัดให้ ผัดเยอะๆให้ เอฟ ซี ดู นี่ค่ะปึ๊บ ตักช้อนขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กะหล่ำปลี ผัดน้ำปลาใส่หมูแดดเดียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาร้อนๆค่ะ ผัดผักให้สลดก่อนนะคะ ผัดผักให้สลดก่อนให้ยุบก่อน ผมพันจะใส่น้ำปลาด้วยนะคะใส่น้ำปลา เพราะว่ากะหล่ำปลีผัดกะหล่ำปลีใส่น้ำปลาเนี่ยจะหอม นี่ค่ะ ผัดผักให้ ยุบให้สลดก่อน ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ผัดผักเนี่ยเราต้องใช้ไฟแรงๆ ผักจะเขียวสดแล้วก็จะกรอบน่ารับประทานค่ะนี่ค่ะ ครับ โอ้โห ใส่น้ำนิดนึง น้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำดื่มสะอาดนิดนึงนะคะ จวดนะคะแค่นี้พอ เราไม่ให้ก้นกระทะเราไหม้ โอ้โห หอมแล้วค่ะ ได้กระทะได้ ถาดใหญ่ค่ะ นี่ค่ะผัก ผักเริ่มสลดแล้ว แบบนี้ค่ะ เริ่มสลดเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะนี่ค่ะ ผักเราเริ่มสลดแล้ว ใส่เครื่องปรุงลงไปเครื่องปรุงก็จะมีน้ำก็ปลาเขียว ก็จะมีผงนัว
กูได้ผมกับแผลมา
ก็จะมี ก็จะมีน้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะมีลูกโดด แล้วใส่น้ำปลาด้วยนะคะน้ำปลา ใส่น้ำปลาด้วยค่ะจะได้หอมกลิ่นน้ำปลา
โอ้เมียนไฟย่างดิ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ
เป็นแมวด้วยป่านเนี่ย
ใส่น้ำปลาลงไปด้วยค่ะใส่น้ำปลาลงไปด้วยค่ะขอบคุณ
วิ่งมา
เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ โคมพันกำลังอัดวิดีโออยู่นะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเสียงญาติคุมพันนี่แหละค่ะ คุยกันก็ต้อง ขออภัยค่ะพี่น้องเป็นเรื่องธรรมชาติ เอ๊บนี่ค่ะ โอ้โหหอมหอมหอม หอมน้ำปลาค่ะ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาใช้ไฟแรงๆเลยค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แซ่บแล้วกันนะ
เด็ด
กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาใส่ แซ่บเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันนะคะคุณน้อง สุดๆเลยค่ะ กรอบๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บๆเลยค่ะกะหล่ำปลีก็ จากสวนพี่สาว พี่ทองจันทร์พี่ดอกล่าม กะหล่ำปลีกรอบๆค่ะ อือหือ สุดยอดเลยค่ะอร่อยค่ะ โอ้อร่อยอร่อยอร่อย พอแล้วค่ะประมาณนี้ค่ะพอแล้ว สุกแล้วค่ะนี่ค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ นี่ค่ะโอ้ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอร่อย อร่อย มาทานด้วยกันนะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ใส่หมูแดดเดียวด้วยค่ะ ผัดน้ำปลากะหล่ำปีผัดน้ำปลากะหล่ำปลีผัดน้ำปลาใส่หมูแดดเดียวแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณเลยล่ะค่ะพี่น้องเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ